วันนี้พวกเรากลับมาอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า Teamwork Obby
นี่พี่ฝนทำไมมี CatNap สองคนน่ะ
อ๋อ CatNap สองคนงั้นเหรอ
ฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่
ฉันอยู่นี่นะชั้นไหนอ่ะ
ฉันกระโดดอยู่นี่ไง
นายกระโดดกันสองคนตกลงว่าใครเป็นปุ๊กปิ๊กใครเป็น CatNap ตัวจริงกันแน่นะพวกเรา
ชักไม่แน่ใจแล้วเหมือนกันนะพี่ฝนนะ
งั้นเอาอย่างนี้นะวันนี้เขามีม็อบมาใหม่
ม็อบอะไรอ่ะ
นี่ไงคุณด็อกเดย์
ประตูนี้ใช่เปล่า
ใช่แล้วประตูนี้เลยโอ้โหดูนี่สิเข้ามาแล้วนะดูท่าทางพวกเราน่าจะเล่นยากเหมือนกันนะขอบอก
ไม่เป็นไรหรอกเราแค่สามัคคีกันก็ไปได้แล้ว
สามัคคีกันงั้นเหรอปุ๊กปิ๊ก
ตอนนี้ฉันเปลี่ยนเป็นด็อกเดย์นี่แล้วนะ
ฮะจริงเหรอ
นั่นเพื่อนเราน่ะ
นั่นเพื่อนเราก็กำลังจะบอกอะไรเราบางอย่างด้วยแล้วขอบอก
ช่วยกดปุ่มสีขาวหน่อยครับ
ฮะกดปุ่มสีขาวอันนี้งั้นเหรอคะ
ช่วยออกแล้วก็กดใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ
อะไรทำไมจะต้องออกจากปุ่มแล้วก็กดใหม่อ่ะ
เหมือนกับว่าประตูจะสลับกันเปิดไปเรื่อยๆนะพี่ฝน
ประตูสลับกันเปิดงั้นเหรอ
ไปใหม่ไปใหม่
พี่ฝนคิดว่าเราอาจจะต้องนำเอากล่องอันนี้ไปด้วยโอ้พี่ฝนเข้าใจแล้ว
เดี๋ยวพี่เอกช่วยประคองไว้ให้นะ
เข้าใจว่าเราจะต้องมีเพื่อนช่วยกดปุ่มเปิดประตู
อ้าวรีบเปิดเร็วเข้าทุกคน
เอากดปุ่มเลยกดปุ่มเลย
เดี๋ยวรอพี่เอกแป๊บหนึ่ง
พี่เอกจะต้องพากล่องไปด้วยนะ
นี่ไงกำลังดันให้อยู่เนี่ย
มาเร็วเข้ากดปุ่มเลยกดปุ่มเลย
ไปเลย
ปุ๊กปิ๊กกดปุ่มเร็วเข้า
ฉันก็กดอยู่นี่ไงอ่ะ
กดอีกรอบนึงเร็วเข้า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นี่ฉันพากล่องออกมาได้แล้ว
เอาละเดี๋ยวเพกเหยียบไว้ให้มาได้เลยทุกคน
เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่ฝนจะเป็นตาให้เองอ่ะพี่เอกกดปุ่มกดปุ่ม
กดอยู่นี่ไงพี่ฝน
ออกก่อนออกก่อนแล้วค่อยกดปุ่มใหม่
ออกแล้วก็กดใหม่
อ่ะออกแล้วก็กดใหม่
ออกแล้วก็กดใหม่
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 ทำไมมาไม่ถึงกันสักที
<laughs> เหลือ CatNap ที่เป็นเพื่อนเรา
อ๋อแบบนี้นี่เอง
ว่าสุดยอดไปเลยวันนี้พวกเรามีความสามัคคีมากเหรอ
มาเดี๋ยวเพกจะมาประคองด้านหลังให้นะ
เดี๋ยวก่อนนะอันนี้ดูเหมือนว่าเราอาจจะต้องนำกล่องสีฟ้ามาวางไว้ตรงนี้ก่อน
เข็นดีๆนะถ้าหล่นเราต้องไปเริ่มกันใหม่นะทุกคนนะ
ฮึบชึบฮึบชึบฮึบฮึบประคองประคองประคองก่อน
เดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่น
ไม่หล่นไม่หล่นไม่หล่นแล้วพวกเรา
อ้าวไปได้แล้ว
ไปได้แล้วคราวนี้นะเราจะต้องกดปุ่มอันนี้ไว้หนึ่งคน
อ้าวแล้วทำยังไงต่อ
นี่ไงกระโดดไป
มาได้แล้วฉันเหยียบให้แล้วนะทุกคน
คุณ CatNap เขาบอกว่าเขาจะกดปุ่มให้เรา
ใช่แล้วล่ะครับเดี๋ยวผมจะกดปุ่มตรงนี้ให้เองเนาะ
ฮึบชึบฮึเขาผ่านไปได้ยังไงอ่ะ
เดี๋ยวผมจะกระโดดไปเหยียบปุ่มนู้นให้นะครับทุกคน
ฮึบ โอ้โหดูนั่นสิเขาเก่งมากเลยนะเนี่ย
ไปกันได้เลยเดี๋ยวเพกเหยียบไว้ให้
พี่เอกจะเป็นคนเหยียบไว้ให้ใช่เปล่า
ใช่แล้ว
เดี๋ยวก่อนนะพี่ฝนสับสนพี่เอกคือคุณกระต่ายใช่ไหมอ่ะ
ใช่แล้วเพกคือคุณกระต่ายสีเขียว
<laughs> เดี๋ยวก่อนฮึบฉืบโอ้มาได้ของจริงนะพวกเรา
มาแล้วมาแล้ว
ไปกันได้เลยฝั่งนี้ดูเหมือนว่าเราอาจจะต้องกดปุ่มสีเขียวแล้วก็สีชมพู
เดี๋ยวฉันเหยียบอันสีชมพูไว้ให้พี่ฝน
ห้ามปล่อยฮึบเกือบไป
โอ้ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
คุณ CatNap เขากำลังจะกระโดดเขานึกว่าพี่เอกกำลังจะไปกดตุ่มสีเขียว
อ๋อผิดอันนี่เองเหรอ
ตกใจหมดเลย
งั้นไม่เป็นไรพี่ฝนรีบเหยียบปุ่มสีเขียวไว้เร็ว
มาแล้วมาเลยมาเลยพวกเราพี่ฝนกดปุ่มสีเขียวให้แล้ว
ขอบคุณมากเลยครับผม
คราวนี้เราก็จะสามารถไปเก็บคุณอะไรนะลืม
ฮะด็อกเดย์เหรอ
อ๋อใช่คุณด็อกเดย์ที่แปลงร่างเป็น monster
พี่ฝนก็ไปเก็บเร็วๆเข้าดิ
ให้พี่ฝนไปเก็บก่อนใช่ปะ
ทุกคนเขาเก็บกันมาหมดแล้ว
เก็บได้แล้วนี่คุณด็อกเดย์ที่กลายร่างเป็น monster คุณด็อกเดย์โมโห
ลองเอามาเปิดดูดีไหมพี่ฝน
เปิดดูงั้นเหรอ
เปิดม็อบดูเลย
แต่จะว่าไปคุณด็อกเดย์คนนี้เขาโมโหของจริงนะเนี่ย
โอ้โห
นี่ไงเขากำลังโมโหอยู่
โอ้โหทำไมเขาตัวใหญ่จังเลยอ่ะ
นี่มี jump scare ด้วย
ทำไมถ้า jump scare เขาดูน่ารักจังเลย
เขาน่ารักเหมือนกันนะขอบอกงั้นเอาอย่างนี้พวกเราจะต้องไปเก็บเพื่อนคนอื่นต่อแล้วล่ะ
พี่เอกไม่ถนัดอะขอเปลี่ยนกลับไปเป็นตัวเองก่อนนะ
ได้เลยได้เลยพี่ฝนก็จะกลับไปเป็นร่างเดิมเหมือนกันนี่ร่างต่อไปเอาแล้วเพื่อนหายไปไหนอ่ะ
เพื่อนออกไปแล้วเมื่อกี้น่ะ
เอาตกลงนี่นายเหรอ
ฉันเอง
นายเองเหรอปุ๊กปิ๊ก
ใช่แล้ว
แล้วเพื่อน CatNap ไปไหนอ่ะ
เพื่อน CatNap น่าจะออกไปเล่นด่านอื่นแล้วนะพี่ฝน
จริงเหรอ
เขามานำทางเราเมื่อกี้ไง
โอ้แสดงว่าเพื่อนเรานี่เก่งมากเลยงั้นเอาอย่างนี้ทุกคนมาทางนี้เร็วเข้า
ไปอยู่ไหนแล้วเนี่ย
นี่ไงฝั่งนี้มีม็อบมาใหม่มีคุณฮาร์ดแบร์แล้วก็มีคุณครูด้วยนะ
งั้นเราเข้าไปช่วยเพื่อนกันเลยดีกว่าพี่ฝน
มาเลยเราเริ่มต้นจากคุณฮาร์ดแบร์บ๊อบบี้เหรอ
ฮาร์ดแบร์บ๊อบบี้
ไปเลยพวกเรา let's go
รับรองว่าผ่านง่ายได้เดี๋ยวฉันช่วยเองทุกคน
จริงเหรอพวกปิ๊ก
ฉันเก่ง
มาพวกเรารีบเข้าไปกันดีกว่าดูท่าทางวันนี้เราน่าจะสามารถเก็บทุกคนได้หมดแน่นอน
โหมียูนิคอร์นด้วย
อ๋อฉันเพิ่งสังเกตเห็นว่ามีคุณอยู่ในคลองด้วยนะเนี่ย
มาเร็วเข้า
ฮึบฉืบผ่านแน่นอนไปเลย
ต้องเหยียบ3ปุ่มพี่ฝน
เหยียบสามปุ่มเหรอ
แล้วถ้าเราปล่อยพร้อมกันจะเป็นยังไงเนี่ย
ก็หล่นไง
ไม่หล่นหรอกมั้ง
อ๋อเขามีเวลาให้กับพวกเรานี่นา
งั้นกระโดดไปคนละฝั่งนะ
ก็เดินไปคนละฝั่งนะ
ไปเลย
เอาพวกปิ๊กไปก่อนเลยเหรอ
อ้าวปุ๊กปิ๊กอย่ากระโดดตัดหน้าพี่เอกดิ
อ๋อเดี๋ยวหล่นนะขอบอก
<laughs>
เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ดูท่าทางน่าจะต้องเลือกกันคนละประตู
ถ้าเลือกประตูเดียวเป็นไรเปล่า
ประตูเดียวเราก็กระโดดไปไม่ได้เหรอ
จริงเหรอ
นี่ไง มาแล้วประตูเปิด
อ๋อรู้แล้วถ้ามาประตูเดียวจะเหยียบ3อันไม่ได้นี่เอง
เดี๋ยวก่อนนะอันนี้เป็นสะพานหมุนได้
พี่ฝนไปก่อนเลย
เกือบไป
เหยียบไว้นะ
เหยียบแล้ว
เดี๋ยวเพกกระโดดก่อน
กระโดดมาได้เหรอ
อ้าวฝั่งเดียวกันก็ได้ด้วยเหรอ
ก็สีเขียวเหมือนกันหรือเปล่า
ก็สีเขียวเหมือนกันแต่ปกติต้องเหยียบคนละฝั่งไม่ใช่หรอ
ไม่แน่ใจแต่มาได้ก็มาเถอะ
ต่อไปตรงนี้ต้องเหยียบ3คนนะพี่ฝน
อันนี้ต้องต่อตัวเหรอ
ขึ้นไปเลยพี่ฝน
ฮึบฮึบฮึบดึงดึง ไม่ผ่าน
อ้าวแล้วทำไมขึ้นไม่ได้อะ
เดี๋ยวกระโดดไปไม่ได้
พี่ฝนก็เหยียบปุ๊กปิ๊กแล้วก็ค่อยเหยียบึพี่เอกไง
ฮ บ ฮึบนี่แบบนี้ผ่านแล้ว
เหยียบไว้นะเดี๋ยวพี่เอกขึ้นไปก่อน
ไม่หล่นแน่นอนรับรองได้แหละ
มาเหยียบให้ครบแล้วกระโดดพร้อมกัน
อันนี้เขาจับเวลานับถอยหลัง
พี่ฝนไปก่อนดีกว่า
ไปก่อนนะ
เดี๋ยวฉันตามไปนะ
โอ้ทำไมวันนี้พวกเราสามัคคีกันจังเลย
แล้วพี่เอกอะ
อยู่นี่ไง
มาแล้ว
ข้างหน้าคืออะไรนะพวกเรา
เดี๋ยวลองดูนะโอ้
โอ้ นึกว่าจะหล่นแล้วซะอีก
โหมันทำเบอร์ลินนะ
ฮึบฮึบฉึบผ่าน
ไปเลยพี่ฝน
ให้พี่ฝนไปเลยเหรอ
ไป
ไปพร้อมกันนะ
เร็วเข้า
โอ้ผ่านเฉยเลยพวกเรา
สองคนนี้ไปเก็บก่อนได้เลยนะ
อันนี้คือม็อบของคุณฮาร์ดแวร์บ๊อบบี้ใช่ป่ะ
ได้แล้ว
ได้แล้วเหมือนกันโอ้โหอย่างเท่เลย
เดี๋ยวฉันไปเก็บก่อนนะเหยียบไว้ก่อนนะ
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวฉันจะเปิดม็อบอันใหม่รอนายก็แล้วกันนะปุ๊กปิ๊กนี่อยู่ไหนอ่ะ
อยู่กลางๆหน่อยพี่ฝน
โอ้นี่ไงเจอแล้ว
โอ้โหสีแดงสดใส
น่ารักจังแล้วก็มี jump scare อันใหม่ด้วยนะ
ดู jump scare ดูจะน่ารักเกินไปนะ
มาแล้ว
ดูดิเขาน่ารักเกิน
น่ารักมากเลยแล้วขอบอก
แล้วจะตกใจไหมเนี่ย
ไม่ตกใจ <laughs> งั้นพวกเราไปหาเพื่อนคนอื่นกันต่อดีกว่านะ
มาตามฉันมาเดี๋ยวเราจะไปช่วยเพื่อนคนอื่นต่อ
ที่นี่คือที่ไหน
ที่นี่คือเราจะต้องไปช่วยคุณครูเนี่ย
ช่วยคุณครูงั้นเหรอ
ถูกต้อง
มางั้นเอาอย่างนี้เรารีบไปกันดีกว่า
พี่เอกมองไม่ค่อยเห็นน่ะ
มาเร็วเข้าพี่ฝนกระโดดมาได้แล้ว
กระโดดยากเหมือนกันนะ
อันนี้ดูเหมือนว่าเราอาจจะต้องเลือก กันคนละสีนะพวกเรา
ก็เตรียมมาครบสีเราพอดีเลย
ครบสีเราเลยงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อนี่ไงฉันสีแดง
พี่เอกสีเขียว
พี่ฝนสีแดง
ของฉันไม่มีก็เลยใช้สีเหลืองแทนไปก่อน
ใช้สีเหลืองก็ได้ปุ๊กปิ๊กนะสีอะไรก็ได้
ใช่แล้ว
ฮึบฉึบมาเราจะต้องไปพร้อมกัน ผ่านไหม
มาเลยทุกคนเดี๋ยวประตูปิด
ประตูปิดด้วยเหรอ
ประตูปิด
อ๋อเขามีเวลาจำกัดจริงๆด้วย
เดี๋ยวพี่เอกจะเหยียบแท่นสีชมพูพี่ฝนจัดการที่เหลือต่อนะ
อันนี้รู้
ไปเลย
อันนี้คือกล่องข้างหน้ามีปุ่มสีโอ้โอ้เกือบไปเกือบไป
อย่าให้หล่นนะพี่ฝน
โอ้เกือบไปเกือบไปเกือบไป
ถ้าหล่นเราต้องมาเริ่มกันใหม่นะ
เริ่มใหม่เลยเหรอ
ใช่แล้ว
ฮึบมาได้เลย
โอ้ยไปเลย
มาแล้วเข้ามีเวลาจำกัด
งั้นรีบปีนขึ้นไปกันเลยดีกว่า
อันนี้สีชมพูปีนขึ้นไปได้ แล้วจะไปยังไงต่อ
มีทำมลินข้างล่างนี่ไง
โอ้ พวกนายกระโดดไปไม่รอฉันเลยตกใจ
เอาล่ะพี่ฝนขึ้นเลย
กระโดดขึ้นไปเลยนะฮึบอ่ะปุ๊กปิ๊กนายผ่านไปก่อน
ไม่รู้เหมือนกันอยู่ดีฉันก็กระโดดขึ้นมาเองเฉยเลย
นายเก่งมากเหรอ
มาเหยียบคนละอันเร็วเข้า
อย่าบ้านนะ
พี่ฝนก็เหยียบตรงกลางไง
อ๋อนี่ไงอันสีม่วงเอานี่เราผ่านแล้วเหรอ
ผ่านแล้วได้แล้ว
ทำไมพวกเราเก่งกันจังอ่ะ
นี่เราไม่ติดอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวนะเนี่ย
อ๋อคราวนี้พวกเราพัฒนาเนี่ยเราเล่นบ่อย
ได้คุณครูมาแล้ว
นี่ไงเป็นหมอคุณครูมาใหม่ดูท่าทางหมอคุณครูอันนี้น่าจะเป็นตอนคุณครูโกรธแน่นอน
พี่เอกเก็บได้แล้วนะทุกคนนะ
เก็บได้แล้วเหรอ
ได้แล้วได้แล้ว
นี่ไงเป็นคุณครูที่กำลังโกรธ
จริงๆเขาสวยนะเนี่ย
จริงๆเขาเป็นคนสวยมากแต่ตอนนี้เขาโกรธ
เราเปลี่ยนกลับเลยได้ไหม
เปลี่ยนได้ <laughs> แต่จะว่าไปเขาก็น่ารักเหมือนกัน
ถ้าจำสแกร์ไม่เห็นน่ากลัวเลย
ใช่เขาน่ารักมากเลยมาเร็วเข้า
เหลือใครเนี่ย
เหลือนั่นนี่คุณอยู่ในคง
เหลือคราฟตี้คอนน่ะ
ครับที่คอนนะ
ใช่แล้วคราฟตี้คอนหรือว่ายูไนคอนนั่นแหละ
มาเร็วเข้าพวกเราคราวนี้เราจะต้องสามัคคีกัน
แล้วจะไปกันยังไงเนี่ยทุกคน
ก็นี่ไงเราจะต้องกระโดดขึ้นไป
แล้วพี่เอกจะทำอะไรอยู่ตรงนี้ได้เนี่ย
เอาไม่มีปุ่มเหรอ
ไม่มีปุ่มอะไรเลย
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนกระโดดขึ้นไปดูเอง
ข้างบนนี้ต้องมากัน2คนน่ะ
นี่ไงข้างบนนี้มีปุ่มอะไรบางอย่าง มีปุ่มสีเขียวให้กดหรือเปล่าพวกบิ๊ก
ฉันเหยียบให้แล้ว
ตรงนี้มีปุ่มสีฟ้า
พี่ฝนลองเหยียบดูดิ
เหยียบดูแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
โอ้เปิดทางแล้วเร็วรีบไปเร็วเข้า
อ๋อนี่คือประตูเหรอ
เป็นประตู
เอาแล้วพี่ฝนจะไปยังไงอ่ะ
พี่ฝนก็กระโดดลงมาแล้วก็วิ่งออกมาเลย
จริงเหรอ
มาเร็วเข้า
อ๋อมีเวลาจำกัดฮึบมาแล้ว
อันนี้เราต้องไปสีน้ำเงิน2คนปุ๊กปิ๊ก
พี่ฝนมาสีแดง
เอาละเดี๋ยวเราไปทางสีน้ำเงินกันก่อน
สีแดงมีอะไรให้หรือเปล่า
สีแดงไม่แน่ใจอ๋อนี่ไงข้างบนมีพี่ฝน
นี่ไงสีแดงก็มีปุ่มเหมือนกัน
นี่ไงสีน้ำเงินต้องอยู่2คนจริงด้วย
โอ้พอดีเลยนะเนี่ยงั้นเอาอย่างนี้เรารีบไปเนี่ยเขานับเวลาถอยหลังแล้วพวกเรา
รีบไปเร็วเข้าเหลือ10วิทันนะ
ฮึบทันอยู่
เอาล่ะมาช่วยกันกระโดดเร็วเข้า
ตรงนี้ต้องใช้การกระโดดถึง3คนมาแล้ว
พี่ฝนเหยียบไว้ก่อนนะ
เหยียบได้แล้ว
ในที่สุดก็มาถึงแล้ว
ทำไมวันนี้พวกเราผ่านง่ายกันจังอะ
ใช่แล้วเราผ่านง่ายมากเลยไม่มีติดขัดเลยแม้แต่นิดเดียว
อ๋ออันนี้พี่ฝนรู้ทำไมพวกเราถึงได้ผ่านง่าย
เพราะพวกเรามีความสามัคคี
ถูกต้องเลยปุ๊กปิ๊ก
งั้นเหยียบไว้พี่เอกก่อนพี่เอกจะไปเก็บมั่ง
นี่ตอนนี้พวกเรามีคุณครับที่คอนหรือคุณอยู่ในคอนมาแล้วเดี๋ยวขอเปิดก่อนดีกว่านะพวกเรา
ครับที่คอนเป็นยังไงกันนะ
น่ารักแน่นอนละเอาละนะเขาอยู่นี่ไงเจอแล้วพวกเรา
เอาละเปิดเลย
เปิดแล้วโอ้โห อย่างน่ารักเลยนะเนี่ย
ถ้า jump scare ก็ยังน่ารักเหมือนเดิม
น่ารักมากๆเลยล่ะขอบอก
ก็ต้องอย่างนั้นแหละ น่ารักเหมือนฉันเลยเห็นเปล่า
น่ารักเหมือนทุกคนตั้งหากงั้นเอาอย่างนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บ๊ายบาย